ตอนนี้เขาออกมาได้แล้ว เขาเดินสำรวจบริเวณรอบๆพื้นที่ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เขาอยากมา ทำไมที่นี่ทั้งเก่าและรกร้าง เขาเดินไปแถวบริเวณประตูเหล็ก ก็พบร่างที่คุ้นเคย นั่นก็คือชุยหวันยิง อดีตแฟนสาวของเขา เขาตะโกนเรียกเธออยู่พักใหญ่ แต่หญิงสาวก็ดูจะไม่ได้ยิน และหายไปในความมืด เฉินรุ่ยพบกระดาษที่เขียนข้อมูลของสถานที่รถแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ปิดให้บริการมานานแล้ว และรถเมล์คันนี้พาเขาเข้ามาได้ยังไงกัน เขากลับไปหาเบาะแสเพิ่มเติม เขาลองไขปริศนาและปลดล็อกรหัสอันใหม่ของกระเป๋าเอกสารของเขา คราวนี้มันเปิดออกมาได้ แต่ว่าเอกสารภายในนั้นหายไปเยอะ เหลือเพียงเอกสารที่เป็นข่าวสารเรื่องจดหมายลูกโซ่ ใจความเอกสารมีดังนี้ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งให้ข้อมูลว่า พี่สาวตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกบังคับให้